ขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นการบันทึกรายการหรือรายชื่อพนักงานนะคะ เราจะไปดูรายชื่อพนักงานกันค่ะ กลับมาที่สไลด์นะคะ พนักงานของเรามี สาม คนค่ะ คนแรกคือนางสาวสุขใจเก่งมาก อยู่แผนกขาย ตำแหน่งผู้จัดการ เงินเดือน ห้าหมื่น บาท คนที่สอง นายดีจริงแน่นอน อยู่แผนกขาย ตำแหน่งพนักงานขาย เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คนที่สาม นางสาวงามจริงดีพร้อม อยู่แผนกบัญชี ตำแหน่งบัญชีการเงินค่ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราจะกลับไปที่โปรแกรมกันนะคะ เรามาที่เมนูเพิ่มทับแก้ไขประวัติพนักงานค่ะ เข้ามาแล้วยังไม่มีรายการใดๆก็กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานคนที่หนึ่งคือ ศูนย์หนึ่ง นะคะ คำนำหน้านางสาวสุขใจเก่งมากค่ะ รายละเอียดอื่นๆ เราจะยังไม่ต้องใส่ในตอนนี้นะคะ เราจะใส่เท่าที่โจทย์กำหนดให้มาค่ะ มาที่เพศค่ะ ใส่เป็น F นะคะ F คือเพศหญิงค่ะ เราจะข้ามไปที่หน้าสองค่ะ คือที่อยู่ ที่อยู่ของคนที่หนึ่งคือ เขตลาดพร้าวนะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ใส่จุด Enter เลือกรหัส บี เค ค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ ค่ะ รายละเอียดของพนักงานในส่วนของที่อยู่เสร็จแล้วนะคะ มาที่หน้าสามค่ะ หน่วยงานสังกัดทับเงินเดือนค่ะ ประเภทพนักงานจะเป็นตัว M นะคะ คือพนักงานรายรายเดือนอยู่แล้วถูกต้องนะคะ มาที่วันที่เริ่มทำงานค่ะ จะเป็นวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คือ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด ค่ะ ลงมาที่ เงินเดือนทับค่าแรงค่ะ ใส่ ห้าหมื่น บาทค่ะ จ่ายเงินเดือน จ่ายเงินเดือนโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ คือหมายเลขสามค่ะ ไม่ต้องแก้ไขค่ะ เราจะมาที่ธนาคารนะคะ คือธนาคารธนชาตค่ะ ถ้าเราไม่รู้แล้วก็ใส่จุด enter ค่ะ ธนาคารธนชาตนะคะ มีรหัสว่า ที บี เอ เอ็น ค่ะ สาขาธนาคารรามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝาก สอง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ขีด ศูนย์ สี่ตัวค่ะ หนึ่ง ขีด หนึ่ง เสร็จแล้วไปคลิกที่หน้าสี่นะคะ กองทุนทับประกันสังคมค่ะ เราจะต้องใส่เลขที่บัตรประชาชนนะคะ คนที่หนึ่งเลขที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สำหรับรายละเอียดที่หน้านี้ก็จะคีย์เพียงแค่นี้นะคะ รายละเอียดของพนักงานคนที่หนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นกดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราจะคีย์รายละเอียดของพนักงานคนที่สองกันต่อนะคะ รหัสพนักงานคือ ศูนย์สอง ค่ะ คำนำหน้านายนะคะ ดีจริงแน่นอนค่ะ เพศถูกต้องแล้วนะคะ มาที่หน้าสองที่อยู่ค่ะ เขตสะพานสูง จังหวัดนะคะ ใส่ ใส่รหัส บี เค ค่ะ คือกรุงเทพนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ ค่ะ ไปที่หน้าสามค่ะ เราจะใส่สังกัดแผนกนะคะ เราจะใส่เป็นแผนกขายค่ะ รหัส ศูนย์หนึ่ง เริ่มทำงาน ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ค่ะ มาที่เงินเดือนทับค่าแรงนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ธนาคารธนชาตนะคะ มีรหัสว่า ที บี เอ เอ็น ค่ะ เราคีย์ได้เลยค่ะ สาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝาก สอง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ขีด ศูนย์ สี่ตัวนะคะ สอง ขีด สอง ค่ะ มาที่หน้าสี่ค่ะ เราจะใส่รายละเอียดของบัตรประชาชนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ไปที่หน้าหกนะคะ เราจะเพิ่มรายละเอียดของบริษัทที่เราเคยทำงานมาก่อนนะคะ เราจะกดปุ่ม เอฟ แปด ค่ะ เพิ่มรายละเอียด ก็จะมีให้เลือกกรอกประสบการณ์ทำงานหรือครอบครัวนะคะ เราจะเลือกประสบการณ์ทำงานค่ะ บริษัทที่เคยทำทำชื่อบริษัทคือ บริษัทที่เคยทำมาก่อนชื่อว่าบริษัท Smartbiz จำกัดค่ะ ตำแหน่งนะครับ พนักงานขาย หน้าที่โดยสรุปงานขายค่ะ วันที่เริ่มทำงาน ศูนย์หนึ่งทับศูนย์หนึ่ง นะคะ ห้าเจ็ด ค่ะ ถึง สามสิบเอ็ด สิบสอง ห้าเจ็ด ค่ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ รายละเอียดเราจะใส่เอาเองเลยนะคะ คือเราจะสมมติขึ้นมานะคะ กดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ สำหรับพนักงานคนที่สองก็ครบแล้วนะคะ กดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาที่พนักงานคนที่สามค่ะ รายละเอียดหน้าหนึ่งก็จะใส่แค่ ขออภัยค่ะ รหัสพนักงานคนที่สามคือ ศูนย์สาม คำนำหน้า นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ เพศนะคะ เปลี่ยนเป็น F ค่ะ ไปที่หน้าสองค่ะ ที่อยู่ เขตราชเทวีค่ะ รหัส บี เค นะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าที่สามค่ะ หน่วยงานสังกัดทับเงินเดือนค่ะ สังกัดแผนกนะคะ ศูนย์สอง วันที่เริ่มทำงาน ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับห้าแปด ค่ะ เงินเดือนทับค่าแรงนะคะ เงินเดือนค่าแรงนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธนาคารนะคะ ธนชาตค่ะ สาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชี สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์สี่ตัว สาม ขีดสามค่ะ แล้วก็ไปที่หน้าสี่ค่ะ ใส่รายละเอียดบัตรประชาชนค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รายละเอียดของนางสาวงามจริงดีพร้อมเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ กดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราไม่บันทึกต่อแล้วนะคะ กดปุ่ม Escape ออกค่ะ กลับมาที่รายละเอียดของพนักงานนะคะ ก็จะพบว่ามีพนักงานครบแล้วทั้งสามคนนะคะ